ย้อนรอยข่าวเศร้าสะเทือนวงการเพลง ช็อกใจครอบครัว ญาติมิตร และแฟนเพลงครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 กันยายน ปี 2550 เวลาประมาณ 14 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 28 กันยายน ปี 2550 กุ้งกิตติคุณ เชียรสงค์หรือกุ้งกิตติคุณ นักร้องสายโฟล์กชื่อดัง ผู้ได้รับฉายา ราชาเพลงคันทรีเมืองไทย กำลังขับรถวอลโว่แวนรุ่น 940 แอสเตทสีเทาดำ หมายเลขทะเบียน 1อ 6611 กรุงเทพมหานคร พร้อมกับเพื่อนนักดนตรีคู่ใจ นายวิริยะ อาลีอิสเฮาะที่นั่งรถไปด้วยกัน มุ่งหน้าไปแสดงคอนเสิร์ตที่ร้านคันทรี่ฮัทสถานบันเทิงชื่อดังในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นร้านอาหารของเขาเอง คืนนี้เป็นคืนพิเศษ เพราะจะมีงานฉลองครบรอบ1 ปีของการเปิดร้านราวๆบ่ายสองนักร้องหนวดงามได้โทรหาภรรยา ไม่กี่วันก่อนหน้านี้เขาเพิ่งเดินทางกลับจากเล่นคอนเสิร์ตที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็ต้องเดินทางไปเล่นดนตรีต่อที่จังหวัดเชียงใหม่เลย สภาพร่างกายของเขาอาจไม่เต็มร้อยนัก เพราะเพิ่งผ่านการขับรถเดินทางไกลอย่างต่อเนื่องมา เขาขับรถไปตามถนนสายเอเชีย เมื่อรถวิ่งถึงเขตอำเภอ บรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ฝนได้กระหน่ำเทลงมาอย่างบ้าคลั่งส่งผลให้ถนนลื่นราวๆ 30 นาทีหลังจากเขาวางสายจากภรรยารถคู่ใจคันงามของนักร้องหนวดงามก็วิ่งตะบึงห่อมาถึงถนนพหลโยธินขาออกระหว่างกิโลเมตรที่ 265 ถึง 266 หมู่ 5 ตำบลอ่างทอง อำเภอ บรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ฝนก็ยังเททะลักลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา และแล้วเหตุสลดใจไม่คาดฝันก็พลันเกิดขึ้นตรงบริเวณทางโค้ง รถของกุ้งกิตติคุณที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง เกิดเสียหลักหลุดโค้งหมุนคว้าง ลื่นถลายจากถนนไปฟาดชนเข้ากับต้นไม้ข้างทางอย่างแรง จนรถพังยับเหล็กหลังคารถยุบกระแทกศีรษะกุ้งกิตติคุณอย่างแรง ส่งผลให้ราชาเพลงคันทรีเมืองไทยเสียชีวิตคาที่พร้อมนายวิริยะ อาลีอิสเฮาะที่นั่งเบาะหน้ามาด้วยกัน กุ้งกิตติคุณจากโลกนี้ไปในวัยเพียง 50 ปีเท่านั้น นับเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญสำหรับวงการเพลงไทยอมตะกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของกุ้งกิตติคุณ นักร้องที่ได้รับการยอมรับว่าร้องเพลงได้ยอดเยี่ยมทั้งแนวลูกกรุง แนวอมตะ และแนวโฟล์คคันทรีแล้วข่าวเศร้าช็อกใจครอบครัวแฟนเพลงญาติมิตรเพื่อร่วมงานก็แพร่กระจายในสื่อวิทยุและโทรทัศน์ คนไทยทั้งประเทศต่างก็พากันตื่นตระหนกตกใจไปตามๆกัน โดยในรายงานข่าวบอกว่าช่วงเส้นทางที่เกิดอุบัติเหตุนั้นมีสภาพทัศนวิสัยในการขับรถไม่ค่อยดีนัก เพราะมีฝนตกลงมาอย่างหนัก จุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง และอาจเป็นไปได้ว่ากุ้งกิตติคุณขับรถหลับใน เพราะร่างกายเหนื่อยล้าจากการขับรถ ส่งผลให้รถที่วิ่งมาด้วยความเร็วเสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนต้นไม้ข้างทางศพของนักร้องนักดนตรีทั้งสองคนถูกนำส่งไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์และจะมีการติดต่อญาติมารับศพต่อไป กุ้งกิตติคุณ เชียรสงค์เกิดเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2500 ที่อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบุตรของนางสุจิตเชียรสงเติบโตที่อำเภอละงู จังหวัดสตูล ศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนปากพนัง จากนั้นมาศึกษาต่อมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย จบปริญญาตรีบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ แล้วไปศึกษาต่อปริญญาโทบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยนอร์ทเท็กซัสสหรัฐอเมริกา เขาเริ่มต้นเส้นทางดนตรีด้วยการเล่นโฟล์กซองในคลับและบาร์ระหว่างเรียนหนังสือชั้นม.ปลาย เพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัว โดยเคยร่วมงานกับภูสมิง ภูสมสนุก สมัยที่ยังไม่ออกเทปเพลงไทย โดยใช้ชื่อวงว่า Mighty Shrimp และเคยร่วมงานกับเทียรี่ เมฆวัฒนา โดยเล่นดนตรีกลางคืนด้วยกันที่เอสโตโรคลับย่านสีลม โดยใช้ชื่อวงว่า Run Spot จากนั้นสุนทรสิงห์วัชรเสถียรนักแต่งเพลงประกอบหนังโฆษณาได้ชวนเขาไปร้องเพลงโฆษณา หลังจากนั้นชื่อเสียงของกุ้งกิตติคุณก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงการเพลง ในฐานะนักร้องมือปืนรับจ้าง มีงานเพลงดังอย่างหนังโฆษณาเป๊ปซี่ ชุดคู่แฝดปรารถนาและปาริชัดและยังร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องคู่รักและรักข้ามโลกที่กุ้งร้องเสียงจริง ให้ทูลหิรัญทรัพย์คอยทำเสียงลิปซิงค์ในหนัง จากนั้นกุ้งและเทียรี่ได้เข้าเป็นศิลปินในสังกัดอโซนาและแยกย้ายกันทำอัลบั้มเดี่ยว กุ้งมีผลงานอัลบั้มแรกชื่อชุดแด่ทุกคู่รัก เขาโด่งดังสร้างชื่อจากเพลงแอบช้ำและกล่อมขวัญ จากนั้นค่ายอโซนาหันมาวาง character ให้เขาร้องเพลงแนวเพลงอมตะ และทยอยนำผลงานเพลงเก่ามาขับร้องใหม่ราว 10 ชุด และเมื่อปี 2529 กุ้งได้ย้ายไปเข้าสังกัดนิธิทัศน์โปรโมชั่น พร้อมกับไปเรียนที่ North Texas University สหรัฐอเมริกา แต่ทุกช่วงซัมเมอร์กุ้งจะกลับมาอัดเพลงในเมืองไทย ภายในระยะเวลา 6 ปี กุ้งมีงานเพลงกว่า 20 ชุด โดยในอัลบั้มเพลงสากลแนวคันทรีสมัยอยู่ค่ายนิธิทัศน์ก็ได้ถูกทำเป็นมินิซีรีส์หลายเรื่องด้วยกัน หลังจากจบการศึกษาระดับปริญญาโท กุ้งก็มีเวลาหันมาคลุกคลีงานเบื้องหลัง ผลิตเพลงให้กับตัวเองทุกขั้นตอน ก่อนที่จะหันไปทำงานเบื้องหลังให้กับศิลปินคนอื่นๆ ในขณะที่เขาก็ยังคงรับงานร้องเพลงตามที่ได้รับเชิญอยู่ประปราย จากนั้นมาทำธุรกิจร้านอาหารคันทรี่ฮัทที่จังหวัดเชียงใหม่ และลงทุนทำธุรกิจห้องบันทึกเสียงเป็นของตัวเอง พร้อมกับรับงานแสดงดนตรี และทำเพลงประกอบละครเป็นครั้งคราวนอกจากนี้ยังได้ทำงานเพลงร้องคู่กับนักร้องหญิงเสียงใสไพจิตร อักษรณรงค์อีกหลายชุดด้วยกัน หลังเกิดข่าวร้าย1วัน ความคืบหน้าเมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 29 กันยายน นางภัทรพร เชียรสงฆ์นางสาวพริมาเชียรสงฆ์และเด็กหญิงณัฐนิชาเชียรสงฆ์ภรรยาและบุตรสาวของราชาเพลงคันทรี่เมืองไทย พร้อมญาติรวม 7 คน พร้อมกับแฟนคลับรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ในจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงไม่ต่ำกว่า 200 คน ได้เดินทางมาที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เพื่อไว้อาลัยและติดต่อขอรับศพกุ้งกิตติคุณไปบำเพ็ญกุศลในกรุงเทพโดยก่อนหน้านี้นางภัทรพรมาขอรับศพแล้ว1ครั้งช่วงกลางดึกวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมาแต่ติดขัดเรื่องเอกสารและหลักฐานของผู้ตายไม่ครบถ้วนต้องย้อนกลับกรุงเทพเพื่อนำเอกสารมายืนยันใหม่อีกรอบหลังจากทุกคนเข้าไปในห้องเก็บศพเห็นร่างไร้วิญญาณของกุ้งกิตติคุณนอนสงบนิ่งบนเตียงสีขาวนางภัทรพรกับบุตรสาวถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ร้องไห้โฮผวาเข้ากอดศพด้วยความเศร้าโศกนานกว่า 10 นาทีสร้างความสลดใจ ให้กับผู้พบเห็นเป็นยิ่งนักโดยมีแฟนเพลงจำนวนมากคอยปลอบใจและแฟนคลับหลายคนพยายามเบียดเสียดเข้าไปในห้องเพื่อขอดูร่างนักร้องในดวงใจเป็นครั้งสุดท้ายจนชุลมุนไปหมดเจ้าหน้าที่ก็ขอร้องทุกคนให้ไปรอนอกห้องและเปลี่ยนเสื้อผ้ารองเท้าให้ผู้ตายใหม่นำศพใส่โลงสีขาวลำเลียงขึ้นรถตู้ยี่ห้ออีซูซูบัดดี้สีขาวหมายเลขทะเบียนนค2471นครสวรรค์ของร้านฮะหลีหีบศพก่อนจะมุ่งหน้าสู่กรุงเทพท่ามกลางแฟนเพลงชายหญิงนับร้อยที่มาเฝ้ารอดูศพพร้อมให้กำลังใจนางภัทรพรและครอบครัวจนแน่นขนัดแฟนเพลงหลายคนพากันร่ำไห้น้ำตานองหน้าไปตามๆกันเพราะเสียใจต่อการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของนักร้องขวัญใจของพวกเขาทั้งนี้นางภัทรพรภรรยาคู่ชีวิตของนักร้องมาดนิ่มเสียงนุ่มเรียวหนวดงามสุภาพเรียบร้อยน่ารักได้เผยกับสื่อมวลชนทั้งน้ำตาก่อนขึ้นรถตู้เข้ากรุงเทพถึงเรื่องที่อาจเป็นลางบอกเหตุร้ายในครั้งนี้ว่าก่อนหน้านี้ 2-3 วันเห็นพี่กุ้งหยิบภาพถ่ายของคุณจรัล มโนเพ็ชรซึ่งเสียชีวิตเมื่อ 6 ปีก่อนคือวันที่ 3 กันยายน ปี 2544 ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันพี่กุ้งหยิบภาพถ่ายคุณจรัลศิลปินที่เคารพนับถือขึ้นมาดูพักใหญ่แล้วถอนหายใจหลายครั้งก่อนจะบอกว่าพี่จรัลเป็นคนดีนะงานศพเขามีคนมาเยอะและพี่กุ้งก็วางรูปตั้งไว้ในห้องนั่งเล่นจากนั้นก็ลงมือทำความสะอาดเช็ดถูเก็บกวาดบ้านซึ่งปกติไม่ค่อยได้ทำเพราะไม่ค่อยมีเวลาคล้ายเป็นลางบอกเหตุร้ายแต่ตอนนั้นตนไม่ได้สนใจจนกระทั่งพี่กุ้งขับรถมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทำให้นึกขึ้นมาได้คิดแล้วก็ใจหายยังไม่รู้เลยว่าอนาคตตนกับลูกๆจะเป็นอย่างไรต่อไปภรรยานักร้องหนวดงามยังกล่าวอีกว่าแต่งงานอยู่กินกับกุ้งกิตติคุณมานาน 19 ปีมีลูกสาวด้วยกัน2คนโดยคนโตเรียนอยู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาส่วนคนเล็กเรียนอยู่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยลูกทั้งสองคนร้องไห้ด้วยความเสียใจตลอดเวลาเพราะยังทำใจไม่ได้เหตุที่สามีต้องเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากเมื่อประมาณ1ปีที่ผ่านมากุ้งกิตติคุณทำธุรกิจเปิดร้านอาหารชื่อร้านคันทรี่ฮัทที่จังหวัดเชียงใหม่จึงต้องเดินทางขึ้นลงกรุงเทพเชียงใหม่เป็นประจำเกือบทุกสัปดาห์เพื่อไปดูแลธุรกิจร้านอาหารและร้องเพลงให้แขกฟังที่สำคัญการเดินทางไปครั้งนี้ก็เพื่อฉลองครบรอบ1ปีของการเปิดร้านด้วยปกติสามีจะนั่งเครื่องบินไปยกเว้นตั๋วเต็มถึงจะขับรถยนต์ไปแต่คราวนี้พอดีเพิ่งมีอุบัติเหตุเครื่องบินตกที่จังหวัดภูเก็ตสามีเห็นข่าวแล้วกลัวจึงขับรถไปเองจนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในที่สุดต้องขอขอบคุณแฟนเพลงที่ให้ความห่วงใยสอบถามรายละเอียดต่างๆส่วนศพของกุ้งกิตติคุณจะตั้งสวดพระอภิธรรมที่ศาลา10วัดมกุฏกษัตริยารามรดน้ำศพเวลา 15 นาฬิกาวันเดียวกันนี้แล้วทำการฌาปนกิจตามประเพณีในวันเสาร์ที่ 6 ตุลาคม ปี 2550 เวลา 16 นาฬิกาส่วนบรรยากาศที่สถานบันเทิงชื่อดังคันทรี่ฮัทอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นจุดหมายที่กุ้งกิตติคุณจะขับรถไปแต่มาประสบอุบัติเหตุเสียก่อนเมื่อพนักงานของร้านได้ทราบข่าวต่างก็ตื่นตระหนกกันทั่วหน้าโดยนายโสภากันพาณิชย์อายุ 45 ปีพ่อครัวใหญ่ของร้านคันทรี่ฮัทกล่าวว่าพี่กุ้งเป็นเจ้านายที่รักลูกน้องคอยดูแลทุกสุขเสมอชอบถามว่าสบายดีไหมมีปัญหาอะไรพอทุกคนรู้ข่าวว่าพี่กุ้งเสียชีวิตก็ถึงกับช็อกกันไปหมดเมื่อ 4-5 วันก่อน พี่กุ้งยังมาดูแลร้านและเพิ่งไปทำธุระในกรุงเทพกระทั่งประสบอุบัติเหตุซึ่งร้านนี้เป็นความฝันของพี่กุ้งอยากให้แฟนๆมาพักผ่อนและมาร้องเพลงสนุกร่วมกันแม้จากนี้ไปจะไม่มีพี่กุ้งแล้วก็ตามหุ้นส่วนยังมีมติให้เปิดบริการเหมือนเดิมพวกเราจะสานฝันของพี่กุ้งต่อไปต่อมาเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 29 กันยายน ปี 2550 เมื่อศพของราชาเพลงคันทรี่เมืองไทยเคลื่อนจากนครสวรรค์ถึงกรุงเทพแล้วที่ศาลา10 วัดมกุฏกษัตริยารามนายวิเชียร อัศวิกุลประธานบริษัทนิธิทัศน์โปรโมชั่นได้เป็นประธานในพิธีรดน้ำศพกุ้งกิตติคุณท่ามกลางบรรยากาศเศร้าโศกโดยมีเพื่อนพ้องในแวดวงศิลปินภูสมิงหน่อสวรรค์อิ๋วเพ็ญพยมเรืองโรจน์พรพิมลธรรมสารทิพวรรณปิ่นพิบาลและแฟนคลับร่วมไว้อาลัยด้วยสีหน้าเศร้าหมองหลังเสร็จพิธีเจ้าหน้าที่นำศพกุ้งกิตติคุณใส่โลงเย็นประทับลายมุกตั้งบำเพ็ญกุศลตามประเพณีเป็นคืนแรกโดยคืนนี้นายวิเชียร อัศศิวกุลประธานบริษัทนิธิทัศน์โปรโมชั่นเป็นเจ้าภาพนายวิเชียรเผยว่าตกใจมากที่กุ้งมาจากไปอย่างไม่คาดฝันก็พยายามปลอบใจภรรยาและลูกๆของเขาให้ทำใจกุ้งไปสบายแล้วตนจะสนับสนุนลูกๆของกุ้งให้เล่าเรียนถึงขั้นสูงสุดไม่ว่าจะเรียนแพทย์หรือเรียนอะไรพร้อมอุปการะจนจบการศึกษากุ้งร่วมงานกับบริษัทนิธิทัศน์มากว่า 25 ปีผลงานประสบความสำเร็จทุกชุดและในเร็วๆนี้ก็เตรียมออกเทปและซีดีชุดใหม่เป็นเพลงฝรั่ง2ชุดเพลงไทย2ชุดแต่กุ้งก็มาจากไปเสียก่อนซึ่งปลายปีนี้กุ้งจะมีคอนเสิร์ตรำลึกความหลังด้วยก็คงขอคุยกับทีมงานก่อนว่าจะทำอย่างไรต่อไปขอยืนยันกุ้งเป็นสุภาพบุรุษศิลปินนักเพลงที่ดีของวงการจิตใจดีรักครอบครัวมากด้วยความดีคงไปสวรรค์แน่นอนขณะที่นางภัทรพรภรรยาของกุ้งกิตติคุณให้สัมภาษณ์อีกครั้งว่าเสียใจมากร้องไห้จนน้ำตาแทบจะไม่มีแล้วต่อไปนี้ไม่มีเสาหลักของครอบครัวไม่คิดฝันเลยว่าพี่กุ้งจะเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ปกติเวลาพี่กุ้งจะเดินทางไปไหนไกลๆมักจะนั่งเครื่องบินแต่หลังจากสายการบินวันทูโกประสบอุบัติเหตุที่ภูเก็ตพี่กุ้งไม่ยอมนั่งเครื่องบินอีกเลยจนเกิดเรื่องเศร้าขึ้นมาจนได้และที่น่าแปลกใจก็คือในวันศุกร์ก่อนที่จะเดินทางไปประสบอุบัติเหตุนั้นพี่กุ้งหน้าตาสดใสต่างจากวันอื่นซึ่งปกติจะมีสีหน้าเครียดตลอดและระหว่างขับรถไปเชียงใหม่ยังโทรศัพท์มาคุยกันอยู่เลยจากนั้นแค่30 นาทีก็ได้รับข่าวร้ายขอขอบคุณแฟนเพลงที่มาให้กำลังใจด้วยส่วนลูกๆของราชาเพลงคันทรี่เมืองไทยก็พูดเพียงสั้นๆว่าพ่อเป็นคนที่ดีมากๆจากนี้จะตั้งใจเรียนหนังสือให้ดีที่สุดด้านภูสมิงหน่อสวรรค์ศิลปินคันทรีเพื่อนสนิทของกุ้งกิตติคุณกล่าวว่าตกใจมากรู้ข่าวตอนบ่าย 3 โมงทางจสร้อยยังไม่เชื่อเลยจนเพื่อนนักข่าวโทรศัพท์มาบอกถึงยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงเท่าที่ทราบกุ้งเขาจะรีบไปแสดงคอนเสิร์ตครบรอบ1ปีคันทรี่ฮัทที่เชียงใหม่ไม่น่าเชื่อว่าเพิ่งคุยกันตั้งใจจะจัดคอนเสิร์ตรำลึกความหลัง 20 ปีในเร็วๆนี้กลับมาด่วนจากไปแต่ความตั้งใจจัดคอนเสิร์ตคงไม่ล้มเลิกวันที่ 1 ตุลา ขอหารือเพื่อนพ้องอีกครั้ง ส่วนจุ๋งไพจิตร อักษรณรงค์กล่าวว่าใจหายและช็อกที่สุดในชีวิต เพิ่งไปร้องเพลงด้วยกันที่จังหวัดกำแพงเพชรไม่กี่วันมานี้เอง มีเพลงขวัญเรียม จันเจ้าขาและโอ้รัก ปกติร้องเพลงคู่กัน จุ๋งจะร้องก่อนเสมอ แต่คราวนี้พี่กุ้งขอร้องก่อน บอกว่าจะรีบไปดูแลร้านที่เชียงใหม่ สุดท้ายพี่กุ้งก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับ ส่วนตัวรู้จักและร่วมงานกับพี่กุ้งมานานกว่า 24 ปี เร็วๆนี้มีโครงการจะจัดคอนเสิร์ตร่วมกัน โดยมีเพื่อนศิลปินคนอื่นๆ เช่นชรัตน์เฟื่องอารมณ์ ภูสมิง หน่อสวรรค์อีกด้วย นี่เป็นข่าวการจากไปเมื่อ 15 ปีก่อนของกุ้งกิตติคุณ เชียรสงค์ที่จากไปเพียงแค่ตัว แต่ยังคงฝากเสียงไพเราะอมตะไว้ในหลายบทเพลง ทั้งแนวเพลงอมตะ ลูกกรุง แนวคันทรีที่เขาร้องได้ดีมาก แม้กระทั่งฝรั่งก็ยังยกนิ้วให้ หลับให้สบายนะครับ กุ้งกิตติคุณ เชียรสงค์